สวัสดีค่ะ หมอญาดาจากที่ Yada Clinic นะคะ วันนี้นะคะหมอก็พามาชมเครื่อง Coolsculpting Elite นะคะ และจะมาเล่าที่มาค่ะ ว่าทำไมหมอถึงตั้งชื่อน้องเครื่องนี้ว่า Snow White ค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ หมอต้องขอเท้าความถึงเจ้าสองเครื่องแรกกันก่อนค่ะ ปกติที่คลินิกเราเนี่ยจะมีเครื่อง Coolsculpting อยู่แล้ว สอง เครื่องนะคะ Coolsculpting เนี่ยเป็นเครื่องสลายไขมันด้วยความเย็นโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องพักฟื้น และเป็นเครื่องเดียวเลยที่ผ่านอย.ของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะทำให้หมอมั่นใจนะคะ ทั้งในผลลัพธ์แล้วก็ความปลอดภัยค่ะ ซึ่งคลินิกเราเนี่ยตอนแรกเรามีกันอยู่ สอง เครื่องเนาะทีเนี้ยตอนที่ทำสองเครื่องเนี่ยเราก็จะต้องมีการเอ่อเรียกเอ่อเอาเครื่องนี้มาเอาเครื่องนั้นมานะคะ ทีนี้การสื่อสารกันในทีมของหมอเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบไม่สบายใจกับเครื่อง Coolsculpting นะคะ ว่าแบบทำไมต้องเลือกเครื่องหนึ่งเครื่องสองนะคะ เราก็เลยคิดกันว่าเราจะตั้งชื่อน้องขึ้นมาเพื่อให้เรียกง่าย เพราะว่ารูปลักษณ์ภายนอกของน้องเนี่ยคือเหมือนกันเลยเนาะเป็นฝาแฝดกันเลยว่างั้นเถอะ ทีนี้ก็แบบก็มาคิดกันแล้วด้วยส่วนตัวของหมอเนี่ยเป็นคนที่ชอบเอ่อเจ้าหญิงดิสนีย์อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มาคิดว่าแบบเป็นเครื่องสลายไขมันด้วยความเย็น เรื่องอะไรดีนะ ตอนนั้นที่ดังมากๆก็จะเป็นเรื่อง Frozen เนาะ Let it go Let it go เนาะแล้วก็พอดีเลยเขามีพี่น้องสองสี่พี่น้องก็คือเอ่อเจ้าหญิงเอลซ่ากับเจ้าหญิงแอนนาค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของสองเครื่องแรกว่าชื่อน้องเอลซ่ากับน้องแอนนานะคะ แล้วก็เอ่อก็สองเครื่องนี้ก็คือฮิตมากที่คลินิกเรานะคะ ก็ทำงานอย่างหนักตลอดเวลาเลยนะคะ จนเวลาผ่านมาเนี่ย บริษัท Coolsculpting นะคะเขาก็จะมีการออกเครื่องรุ่นใหม่มานะคะ เรียกว่า Coolsculpting Elite เนาะซึ่ง Coolsculpting Elite เนี่ย ก็จะมาช่วยปิด gap ของ Coolsculpting Com วันได้ดีมากๆเลย ก็คือดีทั้งสองเครื่องค่ะ แต่มันจะมีบางบริเวณที่ Com วันเนี่ยมันจะยังหนีบได้ไม่เก่งเนาะบริเวณที่เล็กๆหน่อย บริเวณที่ curve ไม่เยอะ แล้วมันต้องใช้แรงดูดที่ต้องเยอะกว่าปกติหน่อย แล้ว Com วันเนี่ยมันยังยังดูดเข้าไปได้ไม่เก่ง เจ้า Coolsculpting Elite เนี่ยเขาก็จะมีการออกแบบหัว cup อะนะคะที่แตกต่างไปจากเดิมสักหน่อยก็คือว่าจากเดิมที่เป็น U shape เนี่ยเขาเปลี่ยนเป็น C shape แล้วเขาเพิ่มแรงดูดที่มีลักษณะเป็นแบบ branching เนาะมันก็จะเข้าในบางบริเวณได้ดีกว่าเครื่องเดิม แต่ก็มีเหมือนกันที่บางบริเวณที่ Com วันเนี่ยเข้าได้ดีกว่า Elite ซึ่งหมอชอบตรงนี้ค่ะ มันเลยทำให้หมอเนี่ยเหมือนกับมีอุปกรณ์ในมือที่เยอะขึ้นว่าแบบเฮ้ยไขมันตรงเนี้ยหมอต้องใช้ตัว Com วันนะ ไขมันไขมันแบบเนี้ยหมอต้องใช้ Elite นะ อะไรอย่างนี้ค่ะ รวมถึง ตัว Coolsculpting Elite เนี่ยก็สามารถจะมาแบบเหมือนเก็บบริเวณเล็กๆอะที่แบบ เครื่องเก่ามันไม่มีหัวเล็กแบบนี้อย่างเงี้ย เช่นแบบอันเนี้ยก็จะเป็นตัว เอส หนึ่งห้าศูนย์ เนาะ ก็จะมาเก็บแบบบริเวณ เล็กๆน่ะ บริเวณขาล่างของหมอนี่เอง หรือว่าเซลลูไลท์อะไรเงี้ย หรือว่าบริเวณเล็กๆที่มันแบบ มันเครื่องคอมวันเข้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าแต่ว่า curve บาง curve เนี่ยคอมวันเขาก็จะเข้าได้เก่งกว่า ก็ต้องมาประเมินกันนะคะ ทีนี้เรากลับมาเข้าเรื่องของเราก่อนว่าทำไม ตัวนี้ถึงชื่อว่า Snow White เนาะ เครื่องที่สาม Elite เนี่ยพอเข้ามาปุ๊บเนี่ย โจทย์ของหมอก็คือว่า ยังคงเป็นพี่น้องกันถูกไหมคะ ก็ยังต้องอยู่ในวงจรเจ้าหญิงดิสนีย์เหมือนกัน และทีนี้ ความ major change ของตัวเครื่องของ Coolsculpting Elite อ่ะ มันมีความสีขาวๆเนาะ แล้วก็ยังต้องเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์สีขาว อะไรดี ต้องมีความเป็นความเย็นๆน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมาลงตัวที่ว่า Snow White ค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของเอ่อ Coolsculpting Elite ตัวนี้ก็เลยชื่อว่า Snow White แล้วเครื่อง Elite นะคะ รุ่นใหม่เนี่ยเขาสามารถตั้งชื่อเข้าไปในเครื่องได้เลย คืออย่างน้องเอลซ่ากับแอนนาของหมอเนี่ยหมอก็คือไปสั่งทำสติกเกอร์พิเศษ มาติดที่ตัวเครื่องเนาะ ก็จะถ้าใครเคยมาใช้ก็จะเห็นเลยว่าเอลซ่าแอนนาเนาะ เครื่องนี้ก็คือ สามารถแบบตั้งชื่อเข้าไปเหมือนแบบมือถือ iPhone เราแล้วก็ตั้งชื่อแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีความเอ่อล้ำใดๆกว่าเดิมสักหน่อยเนาะ ทั้งหน้าจอรูปลักษณ์ภายนอกอะไรอย่างเงี้ย ก็ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับรูปร่างนะคะ หรือว่าสัดส่วนต่างๆเนาะ ทุกอย่างเลยที่นี่เราก็แบบครบวงจรก็สามารถเข้ามาปรึกษาหมอแล้วก็ทีม Coolsculpting ทุกๆคนได้ค่ะ